ไปเลย โอ้ขี่รถไฟไปแล้ว โอ้โหเสียงแตรดัง เสียงปูด
ระวังค่ะ
จับดีๆห้ามเอียงนะลูกห้ามเอียง อ่าห้ามเอียงนะ ถ้ามีลอดอุโมงค์ด้วย บรรยากาศตอนกลางคืนนะ ตอนนี้ประมาณหกโมงนะครับตอนนี้มีทัวร์มาด้วยนะคนเยอะ ที่โรงแรมอะไรนะ ห้ามเอียงห้ามเอียงแล้วนั่งลงอ่าจับอ่า กลัวมันจะตกไงเดี๋ยวทำตกรถ นั่งรถไฟไปชายหาดนะวันนี้นะ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ รถไฟมินิ บรรยากาศก็มีตั้งสามตึกเลยนะนะที่นี่นะ อันนี้มีทัวร์มาก็คนเยอะ ว้าว เรานั่งรถไฟไปถึง ชายหาดเลย <laughs> ทะเลสวยมากนะนี่นะ ครับ กัปตัน
เอาเนี่ยรถไฟรถไฟ
รถไฟมินิหรือรถไฟนั่งเล่น กัปตันแจ็คสเปโร่ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำนะข้างใน แล้วมันเป็นบาร์ บาร์ริมสระ มาถึงสถานีแล้ว โอเค สถานีปลายทางที่หาดทราย ครับขอบคุณครับ อ่ะให้พี่เขาถ่ายรูปให้มาลงมา ไง ขึ้นขึ้นมาเต็มเลย
เออ
ตัวเล็กๆนี่ไง เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่พ่อ
น่ารัก
คนเหยียบมันเอาแต่เหยียบมันไม่ทันหรอกมันเร็วมากเลย
เต็มเลย ปูปูอะไรอ่ะพ่อ